ตำบลเวียงห้าวภายใต้การนำของนายธนงตาสายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงห้าวได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าด้วยวิสัยทัศน์จะประกาศเป็นตำบลปลอดโรคพิษสุนัขบ้าภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามยุทธศาสตร์ของตำบลมีการดำเนินการดังนี้จัดตั้งเครือข่ายและบูรณาการทุกระดับแบบ One Health เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปในทิศทางเดียวกันอบต.เวียงห้าวได้จัดทำบันทึกความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ขึ้นสองฉบับฉบับที่หนึ่งว่าด้วยการประสานความร่วมมือเก้าภาคีเครือข่ายสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในตำบลเวียงห้าว ฉบับที่สองว่าด้วยการประสานความร่วมมือบูรณาการระหว่างสี่อบต.อาณาเขตติดต่อกันในมาตรการเฝ้าระวังโรคและควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์เข้าออกมีการประชุมเตรียมความพร้อมในแต่ละยุทธศาสตร์อบรมพัฒนาและบูรณาการเครือข่ายอย่างต่อเนื่องสนับสนุนงบประมาณจัดซื้อวัคซีนและเวชภัณฑ์ทำหมันคุมกำเนิดสุนัขและแมวบูรณาการงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำแผนงบประมาณล่วงหน้าสามปีอย่างต่อเนื่องจัดทำโรดแมพเพื่อเป็นเส้นทางนำไปสู่การปฏิบัติที่มีความชัดเจนออกข้อบัญญัติและการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสุนัขและแมวโดยผ่านการเห็นชอบของสภาและเวทีประชาคมของทุกหมู่บ้านมอบหมายให้อสมและอาสาปศุสัตว์ทำการสำรวจประชากรสุนัขและแมวให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ขึ้นทะเบียนสุนัขคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ของจำนวนทั้งหมดหรือคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสุนัขที่มีอายุถึงเกณฑ์การจดทะเบียนจำแนกเป็นกลุ่มสุนัขที่มีประวัติกัดคนกัดสัตว์เลี้ยงและมีนิสัยดุร้ายคิดเป็นร้อยละ หนึ่ง เก้า และ ห้า ของจำนวนสุนัขทั้งหมดตามลำดับคุมกำเนิดสุนัขเพศเมียในสุนัขที่มีเจ้าของร้อยละ สี่สิบจุดสี่หก และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสุนัขที่ไม่มีเจ้าของ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสุนัขร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง หรือคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสุนัขที่ขึ้นทะเบียนไว้ตำบลเวียงห้าวไม่พบโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและสัตว์มานานกว่า สิบ ปีจึงได้รับการประเมินให้เป็นพื้นที่ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าระดับ เอ จากข้อมูลย้อนหลัง ห้า ปีของผู้ถูกสุนัขและแมวกัดได้ทำการติดตามประเมินอย่างใกล้ชิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้ถูกสุนัขและแมวกัดสูงสุดช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงปิดเทอมและประกอบกับแม่สุนัขกำลังเลี้ยงลูกจึงเพิ่มโอกาสสัมผัสของเด็กและผู้สูงอายุดังนั้นอบต.เวียงห้าวได้กำหนดแนวทางและขั้นตอนการดำเนินงานของทุกภาคีเครือข่ายเพื่อค้นหาติดตามผู้สัมผัสหรือถูกสัตว์กัดมารับวัคซีนและทำการกักสัตว์สังเกตอาการเป็นเวลาอย่างน้อย สิบ วันอบต.เวียงห้าวได้จัดทำโครงการอาสาหมาน้อยหูตันหมาวอเพื่อสร้างยุวอาสาเป็นเครือข่ายในโรงเรียนและชุมชนและโครงการปี้สอนน้องหูตันหมาวอโดยรุ่นพี่สอนรุ่นน้องให้รู้เรื่องโรคและการเลี้ยงสุนัขพร้อมทั้งการป้องกันตนเองการประชาสัมพันธ์ดำเนินการตลอดทั้งปีผ่านช่องทางสื่อต่างๆทั้งในและนอกสถานที่และเจาะลึกกลุ่มเป้าหมายที่มีความเสี่ยงจัดกิจกรรมวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกปี สองห้าห้าห้า เพื่อปลุกกระแสความตระหนักในการเลี้ยงสุนัขที่ถูกต้องให้พ้นจากภัยโรคพิษสุนัขบ้า นวัตกรรมเวียงห้าวโมเดล ได้แก่ มือปราบหมาวอ หรือมือปราบโรคพิษสุนัขบ้า ทำการสำรวจขึ้นทะเบียน และถ่ายภาพสุนัขเพื่อบันทึกในระบบการทำเครื่องหมายและการขึ้นทะเบียนสัตว์ ทำหน้าที่เป็นเครือข่ายเฝ้าระวังโรคทั้งในคนและสัตว์ กรงติดล้อ หรือกรงกักสัตว์เคลื่อนที่ เพื่อกักสัตว์ที่สงสัยเป็นโรคหรือพลัดหลง ศูนย์ปฏิบัติการร่วมใจปราบภัยหมาวอ เป็นศูนย์บัญชาการ มีฝ่ายข่าวกรองทำหน้าที่หาข่าว รายงานข่าวที่เกี่ยวข้อง เช่น เหตุสุนัขกัดคน การเคลื่อนย้ายสุนัขเข้าออกพื้นที่ สุนัขพลัดหลง เป็นต้น นวัตกรรมซ้อมแผนขั้นตอนการปฏิบัติตนเมื่อถูกสุนัขกัด เพื่อกำหนดแผนและซักซ้อมตามบทบาทของแต่ละเครือข่าย ให้มีทักษะการปฏิบัติเสมือนเหตุการณ์จริง